โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไปค้นพบมาว่าไอ้ เจ้า Skin Whisperer เนี่ย คือแบบมันเป็นแนวแต่ง skin ของเรานะฮะ ทำให้ skin ตัวแข็งๆเนี่ยหงิกงอได้นะครับ แบบ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับ แต่ก็ตกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ความคมชัดก็ได้แค่นี้แหละนะ นี่ครับ เอ้ยอันนี้มันแต่งเสร็จแล้ว นี่ครับเอาดั้งเดิมที่ผมแต่งเสร็จใหม่ๆครับ นี่ นะ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ครับทำจากแข็งทื่อจนมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะ ส่วนวิธีทำผมจะไปสอนกันเลยดีกว่า ของ Android เรามีอะไรดีๆอีกตั้งเยอะนะฮะ แต่บางคนก็ใช้ไม่ค่อยเป็น นะครับ ก็ขอบรูทเครื่องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็ปล่อยมันบูตไป นะครับ แล้วก็ไปเข้าแอป ปั๊บกดเข้าไปเลยครับ ส่วน 3D Whisperer เนี่ยคือ มันเป็นไอ้ กดเข้าไปแบบแต่งได้เลยนะ ส่วนอันนี้ Up Skin คือแบบUp Skin คือ เอา skin จากไฟล์แกลเลอรี่นะฮะ skin แบบที่เรา โหลดมาหรือเราแต่งมาอะไรพวกเนี้ย แต่งเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดลงแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้ skin ก็เหมือนกัน คล้ายๆกัน ผมเอาบนดีกว่า ผมยังไม่เคยทำนะ อันเนี้ยยังไม่เคยทำกดเข้าไฟล์ครับ นานจัง เฮ้ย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 ค้างเหรอฮะฮะ อ๋อ ไม่ค้าง ไม่ค้าง นะครับ แกลเลอรี่นะฮะ นี่ครับปั๊บ โอ้นี่ครับ ได้ skin แล้วที่ผมเคยทำ เอ้ยที่ผมทำ นานแล้ว ทำทิ้งไว้นานแล้วนะผม นะครับผมก็โอเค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  แล้วก็กด 3D Whisperer ไม่รู้อ่านว่าไงนะผมอ่านอย่างเงี้ย นะฮะก็จะมาเป็นเงี้ย แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะฮะ ของผมจะ พวกตระกูล Android ฮะ กด ปุ่ม แรกของหน้าจอคุณครับ ปึ๊บ จะขึ้นตั้งค่าอย่างนี้ให้ แล้วก็กด แล้วแต่คุณจะให้มันกางแขนกางขาอาราบุงอาราบิกของคุณก็ ส่วนอันนี้นะฮะ ปิดแบบปิดไม่ให้มันหมุนอะ ปิดไม่ให้มันหมุนเองอะนะ ปิดไปซะ ไม่ให้มันหมุนอะ ส่วนนี้เราผมขอกางแขนแล้วดีกว่านะ โอเค อันนี้คืออะไรวะ ไม่เคย อ๋อ แบบ อ้าว เอาแบบศีรษะอะไรพวกนี้ เอาแบบศีรษะ อ้ายมันไปหมดแล้ว โอเคเราก็เริ่มแตกเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ เข้านี้นะครับ เป็ดมอด อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ กดแรกครับ จะมาลองดูเป็นไงงอแค่ไหนนะฮะ กดเลื่อนขึ้นครับ ปื๊ด แขนงอแล้ว แขนงอแล้วครับ ส่วนเราอยากทำให้ข้อศอกงอนะ กดเหมือนเดิม เข้าอันเดิมครับ ปึ๊บ ข้อศอกงอ ข้อศอกงอ อันนี้ครับ อัน3ครับ ปั๊บ ปื๊ด ปื๊ด อ้าว ข้อศอกแม่งปูนเลย ชิบหาย โอเค ก็เป็นหลักการดีๆนะฮะ แล้วผมก็จะบอกไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ก็นานละ ต้องไปกินข้าวด้วย โอเค 4 นาทีจะเสียเวลาอีก ก็ ส่วนแอปนี้ว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงนะครับ ผมจะพาไปดู เข้า Google Play Store นะฮะ รอแป๊บนึงครับ กดค้นหาครับ แป๊บนึงครับ ภาษาอังกฤษครับ สกรีน
อ๋อพี่ฝากปิดคอมไว้ด้วยนะเดี๋ยวมาเอา พี่มาเล่นต่อตอนออกไปอ๋องก็ล็อกเลยแล้วกัน แต่ไม่ต้องปิดไฟนะ
ครับ <laughs> พี่เขาสั่งให้ผมปิดคอมครับ ไม่เป็นไรครับ มีเสียงแทรก เราก็ไม่ถือนะครับ นะ skin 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 อะไร ลืมแล้วอะ skin วิปเปอร์ อย่าลืม อย่าลืม อ้าว วิปเปอร์ 2D นะ โอ้ย เสียเวลามากครับ คลิปนี้ นี่ครับ ผมติด ไอ้ตู้ มี <laughs> อันใหม่ก็ไม่บอก ผมหาอันอื่นก็ได้ครับ เฮ้ย อันนี้น่ารองนะฮะ คืออะไรวะ เดี๋ยวลองดูก่อน อันไหนแต่งเนิบๆเนี่ยผมเอา โอ้ย อะไรวะ อ๋อ สกินมันติดนอน ว้า เดี๋ยวค่อยลองเล่นนะฮะ เหมือนผมจะพามานอกเรื่องใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมพามานอกเรื่องใช่ไหมครับ ขอโทษด้วยครับปะเข้าเรื่องเลยดีกว่า นี่ครับ อันแรกครับ Skin Reaper 3D สำหรับคนไม่รู้ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรก็นะครับ ก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ <coughs> นะฮะ โอเค ส่วนดาบผมไม่มั่นใจว่าดาบเขาไปเอาจากไหนอ่ะ ก็คุณลองไปคิดค้นหาเอานะกันนะครับผม อันนี้ของฟรีนะที่ผมอันเนี้ยติดตั้งฟรีได้นะครับ ส่วนของผู้พัฒนาครับอยู่นี่ เสียตังค์ครับ ต้องซื้อครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่ เงินไม่มีนะฮะ บอกได้คำเดียวเงินไม่มี แต่เสียตังค์น่าจะใช้ได้ดีกว่านะครับ เราจะลองรับทุกสกินนะ ลองดูนะฮะ ก็โอเคใช้ได้ครับ เวอร์ชันโปรนะฮะ โอเคสุดยอดแล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มาบอกเฉยๆว่า Android เราสำหรับแฟน Minecraft นะฮะ แฟนคลับของ Minecraft นะฮะ Minecraft Pocket Edition หรือ Minecraft PE นะครับ ก็ไปหาโหลดเอาซะนะครับ ใครที่มี skin ของเป็นของตัวเองนะฮะ ไปโหลด App นี้มาครับ Skin Reaper แล้วคุณก็จะรู้สึกคุณใหญ่ขึ้นทันที เอ้ยอย่าไปคิดทางอื่นดิครับ ก็โอเค คลิปนี้กินเวลาชิบหายเลย <laughs> อีกคำหยาบก็ขออภัยนะฮะ มีนิดเดียว คงไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะ เสียภาพพจน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ ไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ลิงก์โหลดไม่ต้องหรอก <laughs> เพราะมีมันใน Google Play Store มีอยู่แล้วนะฮะ ก็โอเค วันนี้ก็เราลากันไปก่อน สำหรับคนที่ ไปครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย